เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคล พึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
ชีวิตเป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ร้ายๆที่พบที่เจอ
ขณะนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้พาท่านมาที่
อยากบอกว่าม
วัดบวรนิเวศนะคะ
ี พรุ่งนี
ซึ่งเราอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้วชิรญาณสังวรค่ะ
้ เดิน
มีนัดกับพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญค่ะ จะมากราบนมัสการขอธรรมะท่านเหมือนกับทุกครั้งที่เคยมา พอมาถึงปุ๊บเนี่ยนะคะดิฉันก็เห็นหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนี้ตัวเริ่มนี่ก็คือเมตตาคือคำตอบ เห็นแค่นี้ก็อยากรู้แล้วว่าตอบเรื่องอะไรหรอ วิธีการอยู่อย่างผาสุกในโลกที่วุ่นวายไม่สงบหาทางออกไม่ได้ เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในนั้นพอดีและก็คิดว่าท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านก็คงจะเหมือนกันว่าโลกนี้มันวุ่นวายเนาะเราจะหาทางออกกันได้อย่างไรดีถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้เช่นกันติดตามกันได้เลยนะคะดิฉันมาอยู่กับพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญที่นี่แล้วค่ะกราบนมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะหนังสือท่านน่าสนใจมากเลยนะคะท่านผลิตขึ้นมาในโอกาสอะไรคะเนี่ย
คือเป็น งานที่แจกให้กับผู้ ฟังรายการวิทยุ
ค่ะ
ที่เราจะมีกิจกรรมพบปะผู้ฟังประจำปี ของรายการธรรมรับอรุณชื่อว่างานขุมทรัพย์แห่งใจ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นมงคลปีใหม่เพื่อเพิ่มพูนความหวังและปัญญา
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้คือทุกปีเราจะจัดกันปลายเดือนมกราคม
ค่ะ
และทุกปีพระอาจารย์ก็จะทำหนังสือเล่มหนึ่ง ปีนี้ก็ทำหนังสือชื่อว่าเมตตาคือคำตอบ
โอ้ค่ะ
เพื่อที่ต้องการจะมาตอบโจทย์
ค่ะ
เชิญพร ตอบโจทย์ให้กับในสังคมปัจจุบันเนี่ยที่ว่า ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องในครัวเรือน
ค่ะ
ที่ว่าเช่น พ่อกับลูกบางทีไม่คุยกันเป็นหลายๆสิบปี
ค่ะ
สามีภรรยามีปัญหากัน พี่น้องมีปัญหากันทุกคน มีเหตุผลของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคนนี้ก็มีเหตุผลคนนั้นก็มีเหตุผล เหตุผลทำไมถึงกลายมาเป็นข้อจำกัด
ค่ะ
แล้วให้เกิดการบีบคั้น แล้วก็กลายมาเป็นปัญหา
ค่ะ
ซึ่ง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดจากการหวงกั้น
อืมค่ะ
เรื่องราวที่เกิดจากการหวงกั้นเรื่องราวที่เกิดจากการบีบคั้น เป็นการทะเลาะกันเป็นการด่าว่ากันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก
ค่ะ อันนี้ที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ คิดว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยโอ้มันใช่เลยทำไมนะคนในครอบครัวเดียวกัน ไม่น่าจะมีปัญหาแต่กลายเป็นว่า มีปัญหาเยอะ
เรียนบ่อย
นะคะ ท่านก็คงจะประสบกับคำถามแบบนี้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วยังรวมถึง ถ้าในครอบครัวแล้วขยายผลขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างไม่ว่าจะในสภาผู้แทนราษฎรที่เขาจะมีการโต้เถียงกัน
ค่ะ
อภิปรายกันด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะยกเหตุผล อีกฝ่ายหนึ่งก็จะยกเหตุผลแล้วซึ่งเหตุผลของทั้งสองฝ่ายมันฟังดูดีทั้งคู่เลย
ค่ะ ค่ะ
เอาแล้วทำไมเขาห้ามหันกันไม่รู้
ค่ะ
เรื่องนี้ยังขยายผลต่อไปอีกถึงระดับระหว่างประเทศ
ค่ะ
สงครามกลางเมืองสงครามระหว่างประเทศไม่ว่าจะสงครามย่อยๆสงครามใหญ่ถึงสงครามระดับโลกก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากการหวงกั้นนี้เหมือนกัน
สรุปแล้วก็คือว่าทุกระดับของความขัดแย้ง
ใช่ใช่ใช่
ท่านมีคำตอบให้
ใช่ตรงนี้จึงเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ความที่วุ่นวายไม่สงบ
ค่ะ
ในโลกที่มันมีทางตัน
ค่ะ
นี่เราจะออกยังไง
ค่ะ
ฉันจะเรียกโลกแบบนี้เรียกว่ากามโลก
ค่ะ
โลกที่มีเงื่อนไข
กามโลกสระอลอลิงค่ะ
กอไก่สระมอม้า ที่เป็นเรื่องของความสุขทางตาทางหูจมูกลิ้นและกายนะ
ค่ะ
จะเอาพวกนี้แหละมาเป็นเงื่อนไขยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ลูกวัยกลางคนดูแลพ่อแม่
ค่ะ
80แล้วก็ต้องดูแลลูกของตัวเองที่อายุ10กว่าขวบเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำครอบครัวใหญ่โอเคนะลูกที่เป็นวัยกลางคนเนี่ย
ค่ะเป็นลักษณะครอบครัวใหญ่
พ่อแม่อายุ 70-80 เนี่ยเล่นโซเชียล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนอายุมากก็เล่นโซเชียลได้นะ
โอ้ยิ่งอายุมากยิ่ง
เล่นไลน์เล่น
แสวงหาความเพลิดเพลินค่ะ
TikTok อะไรเงี้ยแล้วก็ตี 2ตี 3ไม่ยอมนอน ไถ ลูกก็บอกเฮ้ยแม่ต้องนอนได้แล้วนะก็เอาเหตุผลเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
มาพูดให้แม่ฟังหรือ อาหารนี่ก็แบบหนึ่งแม่ต้องกินอาหารอย่ากินรสจัด แต่แม่ชอบกินไข่พะโล้ขาหมูเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะเอาเงื่อนไขเอาเหตุผลด้านสุขภาพมาบีบคั้นให้แม่ว่าแม่ต้องทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ค่ะ เป็นความหวังดีนะ ค่ะ
แต่แม่ก็ฉันจะกินอะไรฉันให้ปล่อยฉันบ้างสิฉันอยากจะอยู่สบายๆเขาก็อาศัยเหตุผลในความที่ว่าอยากจะอยู่สบายๆบ้างเอ้า
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายมีเหตุผล
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยมาทะเลาะกันเถียงกัน
ค่ะ
นั้นนี่ตัวอย่างในครัวเรือน ไอเหตุผลดีๆที่เราเอามาใช้ มาเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
ทำให้เกิดการบีบคั้น แล้วจึงเกิดเรื่องราวที่เกิดจากการบีบคั้นเหตุผลเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของกามทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
เป็นเรื่องของกามทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในโลกที่ มีเงื่อนไขเราต้องมีพูดถึง3อย่างก่อนเงื่อนไขเนาะมีตัวแปร
ค่ะ
นะมีข้อจำกัดมี budget มี limit นะนี่คือโลกแบบนี้
ค่ะ
เราจะให้อยู่เหนือเกมของโลกแบบนี้ได้คือทั้งหมดนี้ก่อนนะว่ามันเป็น โลกที่มีมารควบคุมอย่างพระพุทธเจ้าใช้ คำว่าเป็น มารนะมารเนี่ยจะควบคุมอยู่ในกามโลกนี้ทั้งหมดซึ่งถ้าเราดูในปริมิตของ
ค่ะ
ห่วงโซ่อาหาร
ค่ะ
เขาจะพูดถึงว่าสวรรค์6ชั้นเนี่ยนะชั้นสูงสุดเนี่ยคือชั้นปรินิมิตสวัสดี ซึ่งจะมีหัวหน้าของฝ่ายนี้ก็คือมาร
ค่ะ
นะท้าวสวัตตีมารเนี่ยจะอยู่ที่สวรรค์ชั้นปรินิมิตสวัสดีก็คือเป็นมารนั่นเองมารควบคุมโลกเอาไว้
ค่ะ
มารเนี่ย คือก็เรียกกิเลสมารหนูควบคุมโลกเอาไว้ สัตว์โลกทั้งหมดรวมทั้งเทวดาด้วยเนี่ยก็จะตกอยู่ในเครื่องมือมาร
ค่ะ
ถ้าเราไปตามกระแสเขา ไปตามข้อจำกัดไปตามเงื่อนไขไปตามการบีบคั้นเหล่านี้ปุ๊บเราก็จะใช้เครื่องมือมารทันทีเช่นด่ากันว่ากัน
ค่ะ
แล้วพอเราเอาเครื่องมือมารมาใช้เมื่อไหร่ปึ้งเราก็ตกเป็น พวกเดียวกับมารเป็นเครื่องมือมารทันทีแล้วก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่างๆในโลก
ค่ะ
วุ่นวายไม่สงบหาทางออกไม่ได้
ค่ะ
โอเค ทีนี้คือพูดถึงปัญหาละ
ค่ะ
คำตอบจะเป็นยังไง เนาะก็คือเราต้องอยู่เหนือจากการควบคุมของมาร อยู่เหนือจากโลกที่มันมีข้อจำกัดมีเงื่อนไข
ค่ะ
เอาแล้วโลกไงที่มันไม่มีข้อจำกัดไม่มีเงื่อนไข
นั่นสิคะ
คือพรหมโลก
ค่ะ
นะคือโลกที่อยู่เหนือข้อจำกัดเหล่านี้ซึ่งพรหมโลกก็จะมีเครื่องอยู่ของพรหมเรียกว่าพรหมวิหาร
ค่ะ
ซึ่งพรหมวิหารก็จะประกอบด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา4 ประการนี้
ค่ะ
นี่จึงจะเป็นทางที่เราจะอยู่เหนือจากอำนาจของมารที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮ้ยเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเมตตาคือคำตอบเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆคำว่าเมตตาเนี่ยพระอาจารย์หมายถึง ทั้งมุทิตากรุณาและอุเบกขาด้วย
อ๋อค่ะ
4 อย่างรวมกัน เรียกว่าพรหมวิหาร4
ค่ะ
เป็นเครื่องมือของโลกที่อยู่เหนือจาก
อ๋อย่อมาพูดแค่เมตตาแต่ว่าจริงๆแล้วรวมหมดเลย
กาม ใช่ใช่ใช่ รวมอยู่ในนี้หมด
ค่ะ
พรหมวิหาร4จะมีคุณสมบัติ3อย่างนี้เรียกจะอธิบาย3อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เงื่อนไขอย่างเช่นว่า ความรักที่มีเงื่อนไขเช่น ความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาว เช่น ผู้ชายต้องสเปคนี้นะฉันถึงจะชอบ
ค่ะ
ต้องหน้าตาตี๋ๆหุ่นล่ำๆต้องรวยประมาณนี้ผิวสีแบบนี้ เงื่อนไขเหล่านี้คือเงื่อนไขที่จะให้เกิดความรัก
ค่ะ
ความรักแบบที่มีเงื่อนไข
ค่ะ
นี่คือแบบนี้ ยังมีเงื่อนไขแต่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขก็คือความรักเช่นของแม่กับลูก
ค่ะ
ความรักที่แม่มีให้กับลูกเนี่ยไม่มีเงื่อนไข เงื่อนไขเช่นว่าเฮ้ยเธอต้องทำให้ฉันสบายใจทำให้ฉันดีๆเธอพูดฉันดีๆฉันถึงจะรักเธอ
ค่ะ
แต่ว่าลูกคลอดออกจากครรภ์ของตนเนี่ย ทั้งเจ็บทั้งปวด นะทั้งปัญหาต่างๆในร่างกายต่างๆแต่ก็ยังรักได้
ค่ะ
ไม่ได้ต้องมามีเงื่อนไขใดๆความรักของแม่เนี่ยไม่มีเงื่อนไขนี่คืออันที่หนึ่งไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ลักษณะที่สองของเครื่องมือพรหมวิหารก็คือไม่มีประมาณ
ค่ะ
นะไม่มีประมาณเนี่ยคือไม่มีอั้น เช่นว่า ถ้ามีอั้นอย่างเช่นว่าฉันรักเธอได้แค่นี้นะถ้าเกินกว่านี้ฉันไม่ให้ละ
ค่ะ
มีบัตเจต มีประมาณมีงบประมาณก็ต้องเรียก นะมีประมาณทั้งทางด้านปริมาณและมีประมาณทั้งทางด้านเวลา เช่นถ้าเธอโทรมาตอนฉันยุ่งๆนี่นะฉันจะอารมณ์เสีย
ค่ะ
ทำไมตอนโทรตอนไม่ยุ่งและรักกันได้แต่พอโทรตอนยุ่งๆอารมณ์เสีย คือมีประมาณเรื่องเวลาเป็นบางเวลา
ค่ะ
อันนี้คือยังมีประมาณ เรื่องเวลานี่ก็ยังพูดถึง ถ้าจะเปรียบเทียบมาในความรักที่เป็นแบบพรหมวิหารก็คือไม่มีประมาณเนี่ยเช่นแม่รักลูกเนี่ย ไม่มีประมาณว่าตีสองตีสามนะอย่ามาร้องไห้นะฉันจะไม่ลุกขึ้นไม่มี
ค่ะ
แม่จะไม่มีประมาณเรื่องเวลานั้น แล้วก็ถ้าต้องเลี้ยงลูกไปอีกจนถึงอายุ20 30 50ถ้าลูกแบบไม่สบายเป็นอะไรเงี้ยแม่ก็ยังทำได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ตราบที่แม่ยังมีกำลังถูกไหม ลักษณะแบบนี้คือการที่ไม่มีประมาณ
ค่ะ
และอย่างที่3คือไม่มีเวร แต่ไม่มีเวรเนี่ยคือบางทีเราเป็นเคสอย่างนี้ว่าบางทีเรานั่งสมาธิแผ่เมตตาเนี่ยเราแผ่เมตตาให้ทุกคนเลยยกเว้นไอ้คนนี้ ใช่ไหมไอ้คนนี้มันทำเรามากเราไม่แผ่มันหรอก หรือแผ่มันนิดเดียว
ค่ะ
อันนี้คือคุณยังมีเวรเขา คุณยังมีเวรกับเขา เราจะทำไงให้เรา ต้องกำจัดเวรข้อนี้ออกไป
ค่ะ
นะจึงจะเรียกว่าเมตตาตามสเปคของพรหมวิหารสี่
ค่ะ
ทั้งเมตตามุทิกรุณามุทิตาและอุเบกขาต้องมีคุณสมบัติ3อย่างนี้
อ่าฮะ
จึงจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่จะอยู่เหนือจากโลกที่มีความวุ่นวายไม่สงบ
ค่ะ
1สามวิธีนะคือไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
2ไม่มีประมาณและ3ไม่เว้นใครไว้หมายถึงไม่ผูกเวร
ค่ะ ค่ะ
ด้วยคุณสมบัติ3อย่างนี้จะทำให้เราอยู่เหนือจากการที่ต้องมีเงื่อนไข
ค่ะ
ที่มีบัตเจตมีปริมาณโนเราไม่มีปริมาณ
ค่ะ
และอย่างที่3ที่บางคนไม่ใช่ทุกคนไม่เราไม่เว้นใครไว้ไม่มีเวรกับใคร
ค่ะ
นะพอจิตใจเราตั้งไว้อย่างนี้ปึ้งเนี่ย มันจะมาเป็นทางออก
ค่ะ
ในกระบวนการอย่างนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งก็จะพูดถึงตัวอย่าง
ค่ะ
นะอาจจะใน ตัวอย่างที่จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ของเราได้เป็นว่า
นะคะก็นมัสการค่ะพอดียังมีเวลาที่จะให้ท่านได้ให้รายละเอียดเรื่องนี้ต่อแต่ว่าต้องเป็นคราวต่อไปนะคะ
เจริญพรเจริญพร
วันนี้กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ วันนี้นะคะเมตตาคือคำตอบของวิธีการอยู่อย่างผาสุกในโลกที่วุ่นวายไม่สงบหาทางออกไม่ได้เป็นประเด็นธรรมที่พระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญนะคะได้มาเมตตาบอกกับพวกเราดิฉันเองก็เพิ่งทราบนะคะว่าพรหมวิหารสี่ที่คิดว่าเรารู้จักดีแล้วเนี่ยยังต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ3องค์ประกอบดังที่ท่านได้ให้ความรู้กับพวกเราโดยย้ำๆไปเลยเนี่ยนะคะดังนั้น วันนี้ อาจจะเพียงพอสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแต่ถ้าจะให้อิ่มอกอิ่มใจต้องติดตามกันต่อในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะเพื่อที่จะให้ประเด็นนี้กระจ่างมากที่สุดติดตามรับชมกันค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ